บริหารสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ท่านผู้อำนวยการกองอปทสอง ท่านผู้เชี่ยวชาญบทวิจัย ท่านวิทยากร ท่านแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้ผมรู้สึกยินดี มาที่ได้มาร่วมงาน แสดงความยินดีในโอกาสที่สำนักงานการวิจัยแห่งชาติวช.ได้ครบรอบ หกสิบห้า ปี ในปีนี้นะครับ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติวช.เป็นหน่วยงานหลักของประเทศ ในการที่จะขับเคลื่อนบูรณาการการวิจัย ตั้งแต่เมื่อก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยสอง วันปีนี้เนี่ยครบ หกสิบห้า ปี ซึ่งถือเป็นองค์กรซึ่งมี ภารกิจที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งได้สร้างผลงาน ที่เป็นผลงานสำคัญของประเทศ แล้วก็เป็นองค์กรที่จะขับเคลื่อนประเทศต่อไป ใน หกสิบห้า ปีที่ผ่านมา วช.นอกจากที่ได้ ทำงานในภารกิจหลักที่สำคัญแล้ว ก็ยังมีการปรับตัว มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าองค์กรถึงแม้จะมีอายุ ถ้าเป็นคนก็เกิน ห้ารอบแล้วนะครับ ก็ยังมีความสดใส มีความใหม่ แล้วก็มีภารกิจที่จะต้องดำเนินการต่อไป เมื่อห้าปีที่แล้ว ตอนนั้นผมเป็นเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ ก็มีการ ภารกิจในการครบรอบ หกสิบ ปีนะครับ ห้าปีที่ผ่านมาเป็น ห้า ปีที่เกิดการเปลี่ยนแปลง สำคัญมาก กับระบบวิจัยของประเทศ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้พวกเราทุกคนก็เกี่ยวข้องด้วย แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะได้คุยกันในวันนี้นะครับ เช้านี้ เป็นโอกาสดีมีพวกเราได้มาทำงานร่วมกันในวันหยุดนะครับ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญก็คือการที่บอกว่าสังคมสังคมปลอดภัย จากเทคโนโลยีนวัตกรรม หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ที่สำคัญ ผมเลยอยากจะใช้โอกาสนี้เล่าให้ฟังเล็กน้อย ว่าในภารกิจของ คณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม กสว เนี่ยเรามองเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับ ตั้งแต่การปฏิรูประบบ การวิจัยของประเทศ เมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมา ซึ่งก็ เกิดขึ้น ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มีหลักคิดในการที่ นำเอาประเด็นหลักที่สำคัญของประเทศเข้ามา และจากนั้นไปก็กำหนดนโยบายซึ่งมีสภานโยบายการศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติที่ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน เป็นคณะกรรมการหลักที่จะบอกว่าประเทศควรจะทำการวิจัยในเรื่องใดเพราะเหตุใด และจากนั้นก็มีคณะกรรมการกสวซึ่งปัจจุบันผมทำหน้าที่เป็นประธาน ลงรายละเอียด และจัดสรรงบประมาณให้กับหน่วยงานและองค์กรต่างๆในการขับเคลื่อน ในปีนี้คณะกรรมการกสวได้มีแนวทางที่สำคัญในการขับเคลื่อนการวิจัยซึ่งก็จะสอดคล้องกับเรื่องที่เราจะคุยกันในเช้าวันนี้นะครับ ก็คือการขับเคลื่อนการวิจัยในประเด็นสำคัญที่เป็นประเด็นหลักของประเทศ แล้วก็นำเอาข้อมูลความรู้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมามาแก้ไขปัญหาสำคัญ เรามีการวิจัยทั้งการวิจัยเพื่อให้ได้องค์ความรู้นะครับเป็นองค์ความรู้ใหม่เป็นองค์ความรู้หลักซึ่งนักวิจัยหน่วยงานต่างๆดำเนินการอยู่ แล้วเราก็มีเรียกว่าประเด็นวิจัยหรือว่ากลุ่มหัวข้อวิจัยตัวอย่างเช่นการวิจัยเรื่องสุขภาพการวิจัยเรื่องการเกษตรการวิจัยเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นต้นที่เป็นเป็นเป็นมิติต่างๆเหล่านี้เป็นประเด็นซึ่งขณะนี้มีอยู่ ยี่สิบห้า ประเด็น ในปีนี้ทางกสวก็ได้มีมติเพิ่มเติมว่าจะมีเป้าหมายที่เป็นเป้าหมายสำคัญซึ่งต้องการให้ระบบวิจัยของประเทศนำไปสู่คำตอบและก็สามารถที่จะแสดงผลได้ที่เรียกว่า Targeted Research Fund เราได้กำหนดว่าในช่วงต้นเนี่ยน่าจะมีประมาณ ห้าถึงสิบ เป้าหมาย แล้วก็แต่ละเป้าหมายสามารถที่จะทำให้เกิดผลได้อย่างชัดเจนภายในเวลา สอง ปี ขณะนี้ก็ได้เริ่มต้นแล้วบอกมีประมาณ ห้าถึงสิบ เป้าหมายนะครับกสวได้เคาะเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ด เป้าหมายแล้วก็ได้มีมติให้ขับเคลื่อนได้ทันทีตอนนี้อยู่ สี่ เป้าหมาย สามเป้าหมายกำลังอยู่ในขั้นของการกลั่นกรองในรายละเอียด เป้าหมายที่ว่านี้มีตัวอย่างเช่นนะครับประเทศไทยจะต้องปลอดภัยจากภาวะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นการที่แสดงถึง commitment เพิ่มจากเดิมที่บอกว่ามีการวิจัยเกี่ยวข้องกับ พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าปลอดภัยจาก พี เอ็ม สองจุดห้า เราก็ยังได้มีการ พูดคุยหารือกันว่าเป้าหมายที่ว่านี้ไม่ได้มีเฉพาะเป้าหมายในในเชิงเทคโนโลยีเท่านั้นแต่เป้าหมายส่วนใหญ่เนี่ย เป็นเป้าหมายซึ่งจะมีผลกระทบต่อประชาชน ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ถือเป็นเป้าหมายที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด เป้าหมายหนึ่งและผมก็ยินดีที่หัวข้อที่คุยกันวันนี้ ตรงกับสิ่งที่เราได้ได้คิดไว้และในที่สุดแล้วอาจจะนำไปสู่ การที่จะระบุ เป้าหมายต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ